เข้ามาทำไมวะเนี่ย ว้าย อะ Scary Indie Horror with a Scary ฮะ คาวเลยเหรอ <laughs> ยังร้อน What? Find 10 note เริ่มมาเอาเลยเหรอ Oh my god กด L flashlight กด L flashlight โอ้โห เมาส์หนึ่ง take the note กด R restart What the fuck ทำไมเราเดินดังขนาดนี้วะ โอ้ my god เฮ้ยเฮีย โอ้ my god โอ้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 ไอ้ตุ๊กตาตัวตลกไอ้ตุ๊กตาตัวตลก ทำไมหาไม่เจอเลยวะ โอ้ my god คุณผู้ชมห้องนี้เหรอ เฮ้ย ว้าปะ โอ้ my เจ้า โอ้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  my โอ้ my ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอสักอัน โอ้ยโอ้โห เสียงดังจัด
Did we?
มันอยู่ไหนวะ 10 โน้ต ผมยังไม่เจอสักโน้ต เฮ้ย เฮ้ย เฮลเฮลเฮลเจอแล้วหนึ่งอุ้ย โอ้ my god กระดาษที่เขียนคำว่า help เฮ้ยนี่ โอ้ย หยุดหัวเราะได้ไหม
9
เฮ้ย
7 did we
สองแล้วว่ะสองอันแล้วว่ะ คุณผู้ชม เฮ้ยสามว่ะ สามห้องน้ำห้องน้ำไล่เปิดไล่ดูไล่ไล่ไล่โอ้โหพระเจ้าเอ้ย เข้ามาทำไมวะเนี่ย ว้าย ผมไม่ยอมอ่ะ หนึ่ง หนึ่ง โอ้อุ้ยเฮีย เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง
9 7 did we
โอ้ ตามมาเลย เมื่อกี้เจอ นี่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนอีก เมื่อกี้เห็นละ ห้องตรงนี้ เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห เสียงอะไรนักหนาวะ นี่ไง เอาไม่เจอแรนดอมอีก โอ้โห มา เต็มหลังเลย เราต้องอย่าเปิดไฟฮะ เปิดได้ทีละนิดทีละนิด โอ้ยไม่กอด โอ้ย มันจะไม่เห็นแสงไฟ ค่อยๆค่อยๆผมต้องผ่านให้ได้วะผมต้องหาให้เจอทั้ง10ใบ
Wow.
หุยทำไมรอบนี้ไม่เจอเลยวะ ผมต้องหา
Did we?
โอ้ my god เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งเจอโอ้โหเต็มหน้ากูเลย <laughs> สอง สองฮะสอง อุ้ย ต้องวิ่งหนีให้ดี ห้องน้ำ ผมหลอนเสียงมันหัวเราะนี่แหละ เฮ้ย อุ้ย <laughs>
Oh no!
อยู่ข้างๆก็ไม่บอก หนึ่ง โอเค ตรงนี้สอง ชอบอยู่ที่มุมว่ะ โอ้โหหันหลังกลับแทบไม่ทัน โอ้ ผมจะไล่มองแถวแถวขอบก่อน ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย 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 ห้าแล้วว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยทางตัน ว้าย โอ้ my god อย่านะเว้ยอย่าดัก อยู่ในห้องน้ำแน่เลย เฮ้ย เหมือนรู้ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห ด้านซ้าย โอ้ my ไม่เห็นมีเลย อยู่ไหนอะ โอ้ย โอ้โห ทำไมพี่ชอบดักล่ะจ๊ะ เฮ้ยเจอละ6 6 6 6อุ้ยเหี้ย โอ้ หมาด้านซ้ายก็ไม่บอก เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเก็บ <laughs> ตายแล้วกู อย่านะ โอ้ยโหด้านขวา เฮ้ยทางตัน ผมเดิน วนอยู่อย่างนี้ เข้าเส้นกลาง โอ้ยไม่น่าเข้าเลย เฮ้ยติด เอาไหม หนึ่ง กระโดดได้นี่ว่าโอ้โห ด้านขวาเต็มเต็ม เรียบร้อย <laughs> เริ่มชิน เฮ้ย เสียงอย่าพึ่งมาสิ โอ้โห ที่จริงมันให้ปิดไฟฉายได้นะเนี่ย แต่เราไม่ปิดไงดื้อไง โอ้ ไม่มีเหรอวะ เจอละสอง อุ้ย มันมองยากว่ะฮะ เฮ้ย ผมอ้อมเลย เจอละ สี่แล้วเนี่ย เฮ้ย ดนตรีอะบิวดิ โอ้โห ไม่มีว่ะห้องนี้
What happened? Did we?
โอ้ย ตามพื้นมีไหมเนี่ย อุ้ย ปลดล็อกความสำเร็จทั้งหมดแล้ว <laughs> จะเหลืออะไรล่ะ ผมต้องหาให้เจอทั้ง10ใบ